สวัสดีค่ะก็มาต่อกันอีกนะคะ คือลิดาลืมดูนะคะอุ้ย26 นาทีมันจะให้ลงหรือเปล่าเนี่ย ลิดาต้องโหลดใน คอมนะคะเท่านั้นนะ ลืมค่ะคุยไปก็ สอนกันไปเนาะเนี่ยค่ะ วิธีคลายเครียดของลิดา ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะคะนี่เหนื่อยมากเหนื่อยมาก แต่ก็มีความสุขนะคะ คือ มันทำให้เรา เหมือนเรารู้สึกมีต่อชีวิตขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ลิดา นี่คือวิธีการรักษาตัวเองของลิดานะคะ ที่ลิดามาบอกกล่าวกัน กับคนที่เป็นมะเร็งนะคะ อยากให้คนเป็นมะเร็งที่ทุกคน เป็น ไม่ว่ามะเร็งอะไรก็แล้วแต่มาสู้ๆนะคะ ก็เหมือนกับผู้หญิงคนนั้นที่อเมริกาที่เขามายืนร้องเพลงอะเห็นไหมเขาก็เป็นหลายมะเร็งเขาก็ผมเขาผมร่วงผมเขาไม่หอกเลยเห็นไหมคะเขาต้องใส่วิก ไอ้นั่นก็เป็นมะเร็งร้ายเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็เคยคิดฆ่าตัวตายเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วก็คิดเหมือนลิดาเลยค่ะ เราต้องสู้ สู้ไปกับมัน สู้ไปจนตายไปกับมัน ลิดาขอพามันไปคนเดียวนะคะแต่ว่า โรคที่ลิดาเป็นเนี่ย ลิดาไม่อยากให้เพื่อนๆทุกคนเป็นเหมือนลิดา ลิดาขอพามันไปคนเดียวเลยนะคะถ้าลิดาไปแล้ว คนทั่วโลกจะได้ไม่ต้องเป็นโรคนี้นะคะ ขอพามันไปคนเดียว ทีนี้ก็เราก็มา ข้าวนะคะ สามี นี่นะคะ ข้าวนี้เป็นข้าวหอมมะลิแท้เลยเห็นไหมคะนี่ นี่สิ อุ้ยมันเข้าวอตพอแล้ว ลิดายังไม่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราข้าว เยอะเอาข้าวไปเยอะๆแล้วก็ใส่ ลิดาไม่เคยลืมที่จะเอาข้าวสารไปด้วยนะคะ ไปวัดต้องเอาข้าวสารไปด้วยทุกครั้ง ทั้งข้าวสารข้าวสวยนะคะ อ๋อให้เก็บลูกจ๋ามาให้หน่อยจ้ะ
Hvad du skal?
Wenn du så godt har. Ja, jeg må du tager fut fut. Jeg far dino. Du tager fut fut, det går bra så. Atit. Okay. Ska du ha den till unga din vilken plats? Ja.
ตักเยอะๆเลยค่ะวันนี้จะยกให้ทั้งปวงเลยค่ะทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายแล้วก็เป็นของแม่นะคะ ผ่าสองลูก เข้าเยอะ โอเค ข้าวแล้วก็ทีนี้ก็ ข้าวหล่นในนี่นะ โอ้ เอา Må duschaก่อนใช่ไหม Skal du ha til ungene din? Må ha duscha først og ha på klær går bra, og så kom og ta ha til ungene din. Kan du gi meg en
Jeg skal gjøre det der for deg nå, sjø. Jeg skal lukke der, jeg.
Jeg tycker det.
Det kommer noe som ikke står rett her nå, sjø.
Den trenger ikke. Det er bare den. Den har vært gøy, sånn. ต้องล้างอีกนะคะล้างแล้วก็ล้างอีก บางทีเอาไปเผื่อด้วยนะคะเผื่อเราไปจัดที่นู่นก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีพรุ่งนี้ไม่มีใครไปเขาก็จะได้เอาขายอีกนะคะ
Nei, hva som skjer her nå, ikke?
ฮะ
Er det noen plass det er veldig mye nedi, eller?
Nei. Jeg vet ikke hvorfor.
Nei, men du, ta det bare sånn, da. Ta det bare sånn, bare hold deg sånn når du går, ikke sant?
Ja, sånn. Jeg kan holde sånn.
Ok, så. Hæ?
Eller du kan ha sånn.
Jeg tar herren i en pose bare her, sjø.
Og ha den her.
Ordne dere til deg nå, sjø. Gå og dusj du nå.
ก็เดี๋ยวเราก็คุยกันนะคะ ลีลาต้องไปเจอกันที่วัดนะคะสวัสดีค่ะ